สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง เสขิยวัตร หมวดปกิณกะ
ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรม จงมีแด่ธรรมญาติทุกท่านนะครับ วันนี้พระอาจารย์มาพบกับพวกเรา ในเรื่องเสขียวัตรหมวดที่สี่ หมวดปกิณกะนะครับ หมวดนี้ว่าด้วยเรื่องการขับการถ่าย ของเสียออกจากร่างกายนะครับ อยากให้พวกเราดูภาพรวมแบบนี้ครับ โลกทั้งโลกมีประเทศอยู่หลายประเทศ ประเทศบางกลุ่มเรียกตัวเองว่าประเทศที่พัฒนาแล้ว ประเทศบางกลุ่ม ถูกเรียกว่าประเทศที่กำลังพัฒนานะครับ ซึ่ง มีสภาวะเศรษฐกิจที่แตกต่างกันไป ธรรมชาติของคนที่ยังไม่หมดกิเลสก็คือความถือตัวนะครับ เป็นกิเลสที่มีอยู่ในตัว เมื่อความถือตัวมีอยู่ในตัวแล้วนี่นะครับ การที่เขาจะฟังใครยอมรับใครนะครับ ต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่าง เช่น ถ้าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว หรือประเทศที่มีเศรษฐกิจดี เวลา คนที่อยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนา หรือเศรษฐกิจไม่ดี จะไปพูดอะไรก็ตามเนี่ย ลึกๆมันอยู่ในใจแล้วครับว่า ประเทศที่มีเศรษฐกิจดี หรือประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย นะครับ การยอมรับเนี่ยบางทีมันไม่เต็มที่นัก ถ้าคนที่ไม่ได้ฝึกตัวมาว่า จะเอาแต่ธรรมะ เอาแต่ความดีความจริง ไม่ได้สนใจองค์ประกอบ นะครับ มันมีน้อยครับ โดยทั่วๆไปก็เป็นแบบนี้ ยิ่งถ้าผู้ที่มา แสดงธรรมนั้น มีมารยาทที่ไม่เหมาะสม กับมารยาทสากล นะครับ ไปแสดงอากัปกิริยาอันใดที่เป็นสิ่งที่ผิดธรรมเนียมประเพณีของ สังคมในสากล หรือธรรมเนียมประเพณีในประเทศนั้นๆนะครับ ถ้าไปผิดพลาดซะแล้วนะครับ ถือว่าจบแล้วครับ ปิดใจไม่รับฟังอะไรแล้วครับ จะมีอะไรดีแค่ไหนก็ตามเนี่ย พอมารยาทไม่เหมาะสมเนี่ยมันจบแล้วครับ เขาถือว่า คนพวกนี้ด้อยพัฒนา ไม่มีมารยาท ไม่รับการศึกษา ดูสิครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงบัญญัติสิกขาบท นะครับ ถ้าเราไปดูวัตถุประสงค์ของการบัญญัติสิกขาบท นะครับ มีทั้งหมดสิบข้อนะครับ แต่ข้อที่เจ็ด วัตถุประสงค์ของวินัยก็คือเพื่อความเลื่อมใสแก่บุคคลที่ยังไม่เลื่อมใส คนที่ยังไม่เลื่อมใสนะครับ ก็ให้เลื่อมใส ข้อที่แปดเพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของบุคคลที่เลื่อมใสแล้ว นี่นะครับเป็นวัตถุประสงค์ของวินัย เสขีวัตรหมวดปกิณกะนี่ก็เช่นเดียวกัน นะครับ เพื่อเปิดใจ ของผู้ที่ถือตัวทั้งหลาย ให้ไม่ปิดกั้นตัวเองซะก่อน เรื่องอะไรบ้างครับหมวดนี้ เราไม่อาพาธจะไม่ยืนถ่ายอุจจาระ ปัสสาวะ นะครับ ไม่ถ่ายปัสสาวะ อุจจาระบ้วนเขละ ลง บนของสดเขียว นะครับคือตามสนามหญ้านี่ครับ ไม่ถ่ายปัสสาวะ อุจจาระ บ้วนเขละลงในน้ำ นะครับสามข้อนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นมารยาทของสากลครับ เป็นการ ป้องกันการแพร่เชื้อของเชื้อโรค เป็นการระมัดระวัง สถานที่ที่เป็นสาธารณะให้สะอาด นะครับ อันนี้แหละครับ ที่ นักบวชต้องระมัดระวัง เพราะว่าการที่จะทำให้เขาเปิดใจก่อนหรือไม่สำคัญที่มารยาทพื้นฐานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้อควรปฏิบัตินะครับ ในสมัยที่เรายังไม่บวช เวลาเราจะปัสสาวะเราคุ้นกับการใช้โถส้วมใช่ไหมครับ แต่เมื่อบวชแล้วต้องนั่งครับ โถปัสสาวะแบบของชายที่เคยใช้นั้น ไม่ควรใช้แล้วครับเพราะเป็นนักบวชเพราะเราไม่ได้ใส่กางเกงครับ เราใส่สบงกางเกงนั้น มีวิธีการปัสสาวะแบบหนึ่ง มีซิปมีอะไรนะครับแต่สบงมันไม่ใช่ครับ นะครับ สองยิ่งสถานที่ที่เป็นริมกำแพง ที่สาธารณะข้างถนน ยิ่งไม่ควรปัสสาวะใหญ่เลยครับ อันนี้ยกเว้นในกรณีที่เราไปในที่ ที่มันทุรกันดารนะครับอันนี้เราพูดถึง ที่สาธารณะทั่วๆไปนะครับ อันที่สาม อันนี้เป็นมารยาทในการใช้ โถนั่งราบ เวลาเราไปเข้าห้องน้ำ ทั่วๆไปใช่ไหมครับ บางทีที่เป็นโถนั่งราบเนี่ยเขาจะมีสายชำระ เมื่อเรา ถ่ายอุจจาระเสร็จแล้ว นะครับ เมื่อใช้สายชำระเสร็จแล้วนะครับ ถ้า ที่ห้องเขามีกระดาษทิชชู่ ช่วยเอากระดาษทิชชู่นั้นเช็ดน้ำที่ติดอยู่ที่ ฝาโถให้แห้ง นะครับแต่ถ้ากระดาษไม่มีเรารู้ว่าเราจะต้องไปถ่ายหนัก ให้เตรียมกระดาษทิชชู่ไปด้วย นะครับถ้าเขาไม่มีกระดาษทิชชู่นะครับ พอเราใช้สายชำระเสร็จแล้ว เราก็เอากระดาษทิชชู่นะ เช็ดฝาโถให้แห้งเสมอนะครับ คนใหม่เข้ามาก็ไม่น่ารังเกียจนะครับอันนี้เป็นข้อปฏิบัติในการใช้โถนั่งนะครับ ทำให้อยู่ร่วมกันหมู่มากแล้วเนี่ยก็อยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกนะครับและก็อาศัยห้องน้ำเนี่ย เป็นที่ฝึกนิสัยความรับผิดชอบ ฝึกนิสัยเอาใจเขามาใส่ใจเรานิสัยเหล่านี้ไม่ใช่อยู่ๆมันเกิดขึ้นนะครับ มันต้องมีสถานที่ในการฝึก คนเราตายแล้วนอกจากบุญแล้วเอานิสัยไปได้ครับ นิสัยที่หยาบก็ติดตัวไปได้นิสัยที่ประณีตก็ติดตัวไปได้ครับ เมื่อเราเอาบุญ ติดตัวไปได้และเอานิสัยติดตัวไปได้สองอย่าง ฉะไหนเลยเกิดมาทั้งทีจะเอากลับไปอย่างเดียวใช่ไหมครับอะไรที่สามารถจะฝึกนิสัยได้ เราก็ควรจะฝึกนิสัยของเราให้ประณีต พระเดชพระคุณพระ ภาวนาวิริยคุณ หลวงพ่อทัตตชีโว เคยเล่าให้ฟังว่า ไปพบยายครั้งแรกๆก็เลื่อมใสศรัทธายายแล้ว เมื่อครั้งบ้านธรรมประสิทธิ์ คุณยายจะมีกระโถนข้างตัวใบหนึ่ง กระโถนของยายนั้น จะมีกระดาษที่ตัดเอาไว้อย่างดีแล้วนะครับรองที่ก้นกระโถน เวลาที่ท่านต้องการบ้วนน้ำลาย ท่านบ้วนน้ำลายเสร็จท่านจะเอากระดาษ อีกหนึ่งแผ่นแปะเอาไว้ นะครับ จะเป็นแมลงวันอะไรมาก็ลงไม่ได้ใช่ไหมครับ น้ำลายนั้นก็ไม่ติด กับก้นกระโถนมันก็ทำความสะอาดง่ายสิครับ ที่สำคัญก็คือเด็กรับใช้ครับ ก็ต้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้ทั้งวัน นะครับ เมื่อปกปิดสิ่งเหล่านี้แล้ว คือสิ่งที่ออกมาจากร่างกายครับ เป็นของเสียของแข็งของเหลวก๊าซ ออกมาแล้วไม่มีอะไรงามครับ แต่เด็กรับใช้ เวลามาเปลี่ยนถ่ายกระโถนเนี่ยเขาก็ไม่รังเกียจครับเพราะว่ามันไม่เห็นนะครับ เพราะก็ถูกกระดาษทับไว้ทุกครั้งที่มีการบ้วนน้ำลายนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเป็นการสร้างนิสัยเอาใจเขามาใส่ใจเราการหาเด็กมาดูแลรับใช้นั้นต้องถือว่าเขาก็ต้องมีความอดทนมีน้ำใจอยากเอาบุญเพราะนั้นเราก็ต้องรักษาบุญของเขาไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็ฝึกนิสัยตัวเองให้ประณีตด้วย แล้วก็จะเป็นแบบอย่างให้กับคนในภายหลังด้วย อันนี้พระเดชพระคุณพระภาวนาเรียคุณได้เล่าถึงความประทับใจครั้งแรกที่พบคุณยายอาจารย์ ว่ากระโถนของท่าน มีกระดาษรองนะครับบ้วนน้ำลายทุกครั้งมีกระดาษปิดทุกครั้งกระโถนจะทำความสะอาดง่ายทิ้งก็ง่ายนะครับเด็กที่มารับใช้ก็ไม่น่ารังเกียจไม่หนีกันซะก่อนนะครับ นะครับ ต่อมาครับ เรื่องการบ้วนน้ำลาย ในที่สาธารณะนะครับ ก็ควรจะเลี่ยง ถ้าจำเป็นจริงๆหากระดาษทิชชู่นะครับ บ้วนใส่กระดาษทิชชู่ พับให้เรียบร้อยแล้วก็ไปใส่ในถังขยะหรือถังเพชรพลอยทั่วๆไปนะครับ นะครับตอนนี้มาทบทวนนิดหนึ่งครับ เรื่องการใช้ห้องน้ำ นะครับ ในการอยู่ร่วมกัน ประการแรกเราจะไปเข้าห้องน้ำ ถ้าประตูนั้นไม่แน่ใจว่ามีใครอยู่หรือเปล่า ให้สัญญาณก่อนครับ อาจจะเสียงกระแอม หรือเคาะประตูเบาๆนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเปิดแล้วเนี่ยไม่มีใครนั่งอยู่แล้วลืมปิดประตูนะครับ ซึ่งก็เชื่อว่า หลายท่านก็คงเคยเจอมาแล้วนะครับ ประการที่สองเมื่อเข้าไปแล้วก็ปิดก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ประการที่สาม ให้เปิดน้ำกลบเสียง เปิดก่อนเลยครับ ถ้าเราถ่ายเบา คือปัสสาวะนะครับ ก็ ถ่ายเบาได้เลย แต่ถ้าเราถ่ายหนัก ถ้าเป็นไปได้นะครับให้ตักน้ำราดที่โถ สุขภัณฑ์ก่อนหนึ่งครั้ง เพื่อให้โถสุขภัณฑ์นั้นชุ่มไปด้วยน้ำไม่แห้ง หลังจากที่ตักน้ำราดแล้วก็ทำสรีรกิจไปเรื่อยๆนะครับระหว่างนี้ถ้าทำสรีรกิจนานนะครับ ให้ราดน้ำเป็นระยะระยะ หรือกดโถชักโครกนะครับเพื่อระงับกลิ่นครับ ไอ้เปิดน้ำที่ก๊อกเนี่ยระงับเสียงนะครับ กลบเสียงอันนี้กลบกลิ่นครับ นะครับไม่ใช่นั่งนานแล้วก็ปล่อยงั้นนะครับกลิ่นก็มารบกวนคนอื่นเขานะครับ หลังจากทำสรีรกิจเสร็จแล้วก็ใช้สายชำระให้เรียบร้อยนะครับ ใช้สายชำระเรียบร้อยแล้วก็กระดาษทิชชู่ เช็ดโถรองนั่งให้เรียบร้อย แต่จะเป็นห้องน้ำของพวกเราเองนะครับที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับ อันนี้ขอเสนอว่าควรจะมีผ้าเลยครับ ผ้าเช็ดโถไว้ในห้องน้ำเลย นะครับจะได้ไม่สิ้นเปลืองกระดาษทิชชู่ มีผ้าเช็ดโถ และเป็นที่รู้กันว่าถ้าเราใช้ สายชำระแล้วให้ใช้ผ้าเช็ดให้แห้งทุกครั้งนะครับ เมื่อจะออกจากห้องน้ำนะครับ ก็ปิดก๊อกให้เรียบร้อยแต่ก่อนปิดก๊อกนั้นนะครับ ควรที่จะเปิดน้ำให้อยู่ในถัง สามในสี่ของถังครับ เพื่อว่าคนต่อมาเข้ามาแล้วจะได้มีน้ำพร้อมใช้ทันที ไม่ใช่ปล่อยให้น้ำนั้นแห้งขอดอยู่ที่ก้นถังนะครับ เสร็จแล้วคว่ำขัน หันไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งว่า เรียบร้อยไหมโถที่เราใช้นะครับ ให้ทำความรู้สึกว่า คนที่มาใช้คนต่อไปนั้นมาใช้ของใหม่เสมอมาใช้เป็นคนแรกเสมอ ถ้าทำอย่างนี้ได้อยู่ร่วมกันก็ผาสุกครับไม่รังเกียจกันเอง ตัวเราเองก็ได้ฝึกนิสัยไปด้วย โดยอาศัยห้องน้ำโถส้วมเนี่ยเป็นเครื่องมือในการฝึกนิสัย ให้ละเอียดให้ประณีตให้รักความสะอาดแล้วก็โดยเฉพาะนิสัยเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่วัดเรื่องปกิณกะคือเรื่องการอุจจาระปัสสาวะและบ้วนน้ำลายหรือเขระนะครับว่ามีข้อปฏิบัติอย่างไรในการอยู่ร่วมกันนะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ